สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่แสงแดดอ่อนโยนนะครับ 17:30 น.นะครับ มื้อนี้เฮากับพา มาอยู่แปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับ หลังจากที่ว่าได้พาพี่พาน้องมาเบิงแปลงหญ้าของ ชาปัญญาฟาร์มมา พอสมควรแล้วนะครับก็สินานพอสมควรแล้วนะครับ ที่เฮาบ่ได้พามาเบิงแปลงหญ้านะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิงพัฒนาการแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มนะครับ ชาปัญญาฟาร์ม ใส่แปลงแพงโกลาเป็นหลักให้งัวกินในยามมื้อแลงนะครับ ปีที่แล้ว เฮา ปลูกแปลงหญ้าเพิ่ม2แปลงนะครับ ปลูกเพิ่ม2ไร่นะครับ ของเก่าไร่ เคิงก็เป็น3ไร่เคิงนะครับแล้วปีนี้เฟส3นะครับ เฮาปลูกแพงโกลา เพื่อให้เพียงพอ สำหรับวัวในปีหน้านะครับเฮาก็ต้องวางแผนไว้สำหรับงัวในปีหน้านำนะครับ ถ้าผู้ใดเคย ชมคลิปของชาปัญญาฟาร์มในก่อนหน้านี้นะครับเฮาก็สิเคยบอกแล้วนะครับว่าในเฟส3นะครับเฮาสิปลูกแพงโกลาหมอง66นะครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งคลิปเก่านะครับว่า ไอ้ที่มันหกมันหกขนาดไหนนะครับ แล้วก็คือเฟส3นี่เฮาปลูกเพิ่มหลายแน่นะครับเฮาปลูกเพิ่มปีนี้ ทีเดียว พร้อมกันเฮาปลูกเพิ่ม3ไร่นะครับ พี่น้องเพื่อให้มันเพียงพอ นะครับในปีหน้านะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยหญ้าเฮาบ่พอแต่แห่งตอนนี้คือปัญหาหลักเลยคือเราใช้ท่อนพันธุ์ของเจ้าของนะครับเฮาใส่ท่อนพันธุ์ของเฮาเองนะครับ ไปปลูกนะครับ ในเนื้อที่3ไร่ผมตัดหญ้าเจ้าของไปปลูกเกือบ2ตันนะครับ พี่น้องสำหรับงัวกิน เป็น10มื้อเลยนะครับ ปกติก็ตัดเฉพาะช่วงแรกให้งัวมื้อละประมาณ200โลประมาณนี้นะครับสำหรับงัว10โต12โตนะครับ แล้วข้าวนี่ก็หญ้าใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วแปลงแรกที่ตัดไปปลูกก็ยังไม่ทันยาวนะครับ ครับเดี๋ยวพาพี่พน้องไปเบิ่งพัฒนาการในของแปลงหญ้าแปลงที่ ปลูกปีที่แล้วนะครับ2แปลงนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งเฟส3ที่เราเพิ่งปลูกไปช่วง ต้นเดือนสิงหานะครับ ว่ามันสิพอเพียง แก่งัวเฮาในปีหน้าบ่นะครับแปลงปลูกไปต้นเดือนสิงหาเนี่ยมันงามหรือบ่นะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 21 สิงหาคม 2567 นะครับใน ยามค่ำยามแลงหลังจากเลิกงานมานะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันครับว่าแปลง 2 มันดีขึ้นหรือยังแปลง 3 ที่ปลูกดีขึ้นหรือยังรวมถึงแปลงที่ปลูกในเฟส 3 ของปีนี้ 3 ไร่ หญ้าสีปงพ่อให้มีกำลังใจสู่ต่อไปว่าครับพี่น้องครับ ไปที่แปลงหญ้ากันครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นแปลงหลักเทิงตัดให้งัวกินนะครับ ในทุกๆคลิป ในรอบปีที่ผ่านมาที่เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าของชาวปัญญาฟาร์มนะครับซึ่งปีนี้ก็ยังเทิงเป็นแปลงหลักที่ให้งัวกินนะครับแล้วก็เป็นแปลงทอนพันธุ์ที่เฮาตัดไปปลูกนะครับอันนี้ตัดไปปลูกต้นเดือนสิงหาอันนี้หญ้า ได้ น้ำฝนอยู่ประมาณ2เทื่อนะครับประมาณ2เทื่อแล้วเฮาบ่ได้ใส่เคมีเลยนะครับเฮาสิเป็นใส่ ฝุ่นขี้งัว เพียวๆเลยนะครับแต่ก็ แปลงนี้1ไร่เศษนะครับแต่ใส่ขี้งัว70สอบนะครับก็ถือว่าใส่หลายนะครับแต่มันก็สิบ่ได้งามไวบ่ได้แตกผุคือจังใส่เคมีนะครับ เพราะว่าดินมันบ่ดีนะครับบ่อยากสิปรุงดินให้มันเสียไปก็เก่านะครับ ช้าๆได้พาเล่มงามดีกว่าครับแม่นว่า เฮาตัดนี่ไปปลูกเกือบ2 ตันเกือบเบิดแปลงแล้วครับ มันก็สิสั่นๆยังสั่นๆแน่แต่ก็สิพ่อได้เล่มให้งัวกินนะครับ พอก้อนหน้านี้เฮาก็ตัดของแปลงที่2กับแปลงที่3ให้งัวกินนะครับเดี๋ยวพาไปชมแปลงที่ปลูกปีที่แล้วนะครับปลูกปีที่แล้ว29 กรกฎาคม22 กรกฎาคมกับ29 กรกฎาคมนะครับ2566นะครับ มันได้ตัดให้งัวกินไป2รอบแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับก็ถือว่า งามนะครับไปครับไปเบิ่งกันครับ ครับนี่ก็เป็นแปลงที่เราปลูก 22 กรกฎาคม 2566 นะครับ อันนี้ก็ได้ขวบปีหนึ่งพอดีได้ตัดไป2รอบแล้วนะครับ แต่ ที่เห็นนะครับ ที่เห็นเป็นกองเลยครับ ที่เห็นตัดเป็นกองไว้ อันมูนี่คือ หญ้ามันเสียนะครับ ถือว่าหญ้ามันเสีย เพราะว่า มันยังเป็น เวิ้งของไมยราบนะครับพอหลังจากเขาปลูกไปไมยราบมันขึ้นเขาก็ตัดออกนะครับ บัดพอตัดออกแล้วไมยราบก็ยังปงหลายกว่า แพงโกลานะครับ มันก็เลยเป็นหญ้าเสียที่บ่เอาไปให้งัวกินนะครับ แม้แต่ ที่ได้เห็นในวิดีโอนี่ครับ ก็ยังจะเป็น ไมยราบขึ้นปนถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยระยะเวลาจังน้อยนะครับ พี่น้อง ก็ต้องทนกับไมยราบสู่กับไมยราบต่อไปนะครับ เพราะว่า มันกำจัดไมยราบเนี่ยมันกำจัดยากแท้นะครับคันสิให้ไปเอาคือ FC บอกเลยครับว่าเอา ค้อนตีตะปูมาดึงต้นมันออกนะครับ ไม่ชนะครับบ่ชนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเล่มตัด คือวิธีการของผมนะตอนนี้คือผมเล่มตัดขณะที่มันสั้นนะครับ ขณะที่มันสั้นคือใบไมยราบมันยังอ่อนๆอยู่นะครับ คือพอปนไปให้งัวงัวก็ยังสิพ่อกินได้นะครับ พี่น้องแต่กินเยอะก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าไมยราบกับมีสารอีหยังล่ะภาษาอังกฤษผมชื่อว่าอะไรครับ คือเป็นสารชนิดเดียวกัน กับที่อยู่ในใบผักเกษตรนั่นแหละครับพี่น้องครับคันกินหลายก็สิบ่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของวัวนะครับคันกินหลายๆนะครับ แต่แห่ง ผมทดลองให้กินแล้วครับ ตัดปนไปให้หลายๆนะครับงัวก็กินปนไมยราบอ่อนๆนี่แหละครับก็บ่เห็นเป็นอย่างเดียวละครับก็เห็นงัวมีความสุขสบายดีครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงที่ เฮาว่าถ้าหญ้าแพงโกล่าตรงไหนที่มันไม่ขึ้นหนาเราจะทำอย่างไรดีนะครับเฮาเอา ขี้ฝุ่นไปเทล่อ มองหันผมเหลือจงไว้ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับว่า มองที่มันว่าเกิดเลยนะครับเฮาเอาขี้ฝุ่นไปเทไว้หลายๆ มันขึ้นหนาไปได้ครับพี่น้องครับนำมาเบิ่งครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับ เป็นไดครับเป็นไดครับ มองนี่เบื้องนี่คือผมปกติคือผมตัดให้งัวกิน ในส่วนของทั้งแปลงนี้ทั้งเบิดแล้วนะครับ พี่ไอตอนมันงามๆอยู่ผมก็ได้มาทายให้เบิ้งนะครับ แต่ เบื้องนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ตรงนี้อายุก็ประมาณ1 เดือนนะครับ1 เดือนแล้วก็คือเบื้องนี้จาก วิดีโอก่อนนั้นที่เรา ทำให้ดูนะครับว่าคันหญ้ามันบ่งามเฮาเฮ็ดจังใดเฮาเอาขี้ฝุ่นมาเทล่อนะครับ จากหญ้าบ่มีเลยนะครับแพงโกลาก็เลื่อยมาเกิดได้งามแล้วนะครับก็ถือว่าหนาขึ้นและงามขึ้นนะครับเพราะเป็นชุ่มชื่นหัวใจนะครับแล้วตรงเบื้องนี้แม้แต่กระทั่งว่า ไมยราบก็ยังขึ้นบ่ได้นะครับแต่แพงโกล่าเลื้อยมาเกิดได้นะครับเพราะฉะนั้นแพงโกล่า สุดยอดเสมอครับแต่แห่งเหลือว่ามันสีขาไมยราบ ที่ผมตัดทิ้งเป็นกองทิ้งไว้มันสีได้บ่สำหรับครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูชมอีกแปลงหนึ่งที่ปลูกวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ครับ ครับพี่น้องแปลงนี้ปลูก 29 กรกฎาคม 2566 นะครับ ปลูกถัดจากแปลงเมื่อสักครู่ 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับ แปลงนี้ก็ถือว่า เราได้ใช้ประโยชน์จากแปลงนี้เต็มๆเลยนะครับตั้งแต่ ปลูกนะครับแต่แห่งก็มีช่วงตอแรกนะครับช่วงตอแรกที่เขาขึ้นงามแล้วปีที่แล้วมันฝนดีสำหรับหญ้าแน่เขาตัดบ่ทันนะครับแต่แห่งหญ้าชนิดอื่นมันขึ้นมาปนหลายนะครับช่วงนั้นก็สิได้ตัด ทิ้งเลยนะครับตัดทิ้งปนหญ้าพื้นถิ่นเลยนะครับตัดทิ้งแล้วก็เผานะครับเอาตรงๆว่าผมว่าเผาขันผู้ใดสิด่ามาว่าผมบ่รักโลกทำให้โลกร้อนก็ต้องกราบขออภัยนะครับจริงๆก็เผามัน กำจัดได้ง่ายกว่านะครับมันกำจัดได้ง่ายกว่าบ่มีหม่องสิเอาไปทิ้งไปลงสาให้ปลากินนะครับ แต่แปลงนี้ก็ตอนนี้ก็ มันก็สิเหลือเป็นช็อตสุดท้ายสำหรับน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายสำหรับอีก2วันนะครับที่สิตัดให้งัวได้กินนะครับแล้วเราก็จังสิกลับไป ตัดในแปลงแรกที่เราให้เห็นนะครับตอนนี้ก็ พวกที่ตัดไปแล้วก็ ตัดในอาทิตย์นี้แหละครับค่อยๆไล่ทยอยตัดมาในส่วนที่ยังบ่ทันได้ตัดก็ถือว่า หนานะครับถือว่าหนาเลยนะครับพี่น้องครับ ก็คือ งัวได้กิน เต็มๆนะครับ ในแต่ละมื้อนะครับถือว่างัวได้กินเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าถึงสีสันแน่กะ ย้อนเจ้าของเองนะครับ คือตอนหญ้ามันยาวเขาตัดไปปลูกเบิดนะครับแล้วข้าวเนี่ยจริงๆถ้าเราไม่ได้ ใช้ท่อนพันธุ์ของตัวเองรอบตัดมันสิพอดีนะครับที่เขาวางแผนไว้นะครับแต่เผอิญครับตัดหญ้ายาวไปปลูกเบิดที่ละครับ มันก็เลยต้องมานํเลี่ยมหญ้าสั่นให้งัวกินนะครับ ครับ เดี๋ยวพาไปชมเฟสที่3ครับวันนี้ครับเฟสที่3ที่เราปลูกนะครับว่า มันสิพ่อได้บ่นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเฟสที่3ที่เราปลูกในปี 2567 นะครับถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็น ปลูกในวันที่ 5 สิงหาคมนะครับอายุกับตอนนี้ก็17 16 มื้อนะครับ เพราะว่า มื้อวันที่5สิงหาน่ะท่านจำบ่ผิดน่าสิเป็นวันหยุดนะครับก็เลยได้ปลูกนะครับ คราวนี้ก็16 วันนะครับ กับท่อนพันธุ์ที่ต้องบอกว่าท่อนพันธุ์ที่ผมตัดมาค่อนข้างอ่อนนะครับค่อนข้างอ่อนเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ ใช้ทุนทรัพย์ ที่จะไปซื้อหญ้ามาปลูกนะครับ ผม มองว่า3ไร่ผมจะใช้อยู่ประมาณ ถ้าซื้อนะครับคันซื้อก็สิใช้อยู่ประมาณ ไร่ละ500โลนะครับ เพื่อให้มันได้นี่แน่นะครับคันสิซื้อ ก็โลละ5บาทนะครับก็สิเป็นเงินอยู่ประมาณ1ตัน กับอีก500กิโลนะครับ มันก็สิ อยู่ประมาณ 7,500 บาทนะครับ ผมก็เลยรู้สึกเสียดายเงินนะครับ ก็เลยตัดหญ้าเจ้าของนะครับ ก็ท่อนพันธุ์ค่อนข้างอ่อนหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าแม้นว่าท่อนพันธุ์จะค่อนข้างอ่อนนะครับ แต่มันมีเถาเลื่อยแล้วนะครับ มันมีเถาเลื้อยและก็มันออกรากมันเป็นรากอากาศแล้วนะครับ ที่อยู่กับเถาเลื้อยค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลย เห็นว่ามันติดค่อนข้างหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับหญ้าอายุ16มื้อแล้วมันก็ แท่งให้เห็นนะครับก็ด้วยประกอบกับในช่วงนั้น ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ ปลูกไปได้อาทิตย์หนึ่งฝนตกใส่พอดี แล้วถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งฝนก็ตกใส่พอดีนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ที่เราใช้แม้นว่ามันจะ อ่อนแต่ก็ได้ ท่อนที่มีรากอากาศเยอะนะครับ ก็ถือว่าติดพอสมควรนะครับ แต่ถามว่าสิงามยามใดก็บ่แน่ใจนะครับ <laughs> ก็สิใช้เวลาพอสมควรนะครับปลูกแพงโกลาก็ใจเย็นๆนะครับสำหรับเฟส ที่3นี่นะครับเฮาก็เคยพามาซองเบิ่งแล้วนะครับว่าก่อนหน้านั้นมันหกซ้ำใดเลยครับพี่น้องครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้ไถปลูกก็มันแปลนเดินแปลนเบิดแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เราปลูกณปัจจุบันเนี่ยครับรวมแปลงแพงโกลาทั้งหมด ที่ชาปัญญาฟาร์มปลูกณพื้นที่ตรงนี้นะครับ รวมแล้วก็ ประมาณ7ไร่นะครับ7ไร่ก็คิดว่าสิ ถ้าหญ้ามันงามหรืองามแน่บ่งามแน่ก็สิคิดว่าเพียงพอต่อ งัวในปีหน้านะครับ ในการที่เฮาเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้อง ในการ ที่เราจะเลี้ยงวัวเนี่ย ข้อสำคัญที่สุดที่เราต้องคำนวณให้ดีคือเราจะหาหญ้าให้วัวจากที่ใดนะครับ หรือคือกันเป็น ถ้าหญ้าไม่พอเราต้อง ให้อาหารแทนหญ้าเนี่ยเราจะให้เป็นอะไรนะครับ ก็คือจังที่เคยผ้าเบิงผ้าเห็ดนะครับเปลือกมันล้างหมักยีดนะครับในช่วงหน้าแล้งที่เราขาดแคลนหญ้านะครับเฮาก็ใส่เปลือกมันล้างหมักยีดดีกว่าที่สิให้งัวกินเฟี้ยงนะครับเพราะว่าต้นทุนสูสีกันนะครับ ครับพี่น้อง พามาเบิงนะครับ การก้าวเดินของชาปัญญาฟาร์มนะครับ นี่ถือว่าเป็น 10% ของเป้าหมายที่ผมวางไว้นะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่า7 ไร่นะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาถึงณวันนี้ บ่น้อยเลยนะครับพี่น้อง 4 ปีครับพี่น้อง 4 ปีกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทึ่งเฮ้า จัดการความ รกนะครับ ความหกความ บ่เป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งหลาย มาเฮ็ดให้เป็นแปลงหญ้านะครับ เพื่อที่ใช้เลี้ยงงัวในอนาคตของเฮานะครับ บ่แม่นว่า เฮาสิเฮ็ดปึ๊บปั๊บแล้วมันได้เลยนะครับ พี่น้องครับ ด้วย กำลังทรัพย์ กำลังแรงกายของเรานะครับเฮาบ่สามารถสิเฮ็ดได้ขนาดนั้นให้มันงาม ในคราวเดียวได้นะครับ เพราะว่า ผมกับคุณภรรยานะครับก็ลงแฮง ซอยกันนะครับ ในแต่ละมื้อหลังจากเลิกงานนะครับรวมถึง มื้อวันหยุดนะครับก็อาจสิคลุกอยู่กับแปลงหญ้าทั้งเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับ พี่น้องครับ อาจจะต้องได้จ้าง พี่ๆเขาในหมู่บ้านมาช่วย บ้างนะครับ แต่ก็หลักๆเลยก็เป็นโล่งแห้งนะครับ นี่มันคือความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งเลยนะครับ ของตัวเราเองนะครับ วิดีโอนี้ผมกะ พาพี่พาน้องมาเบิงนะครับ รวมถึงอาจจะ สร้างแรงบันดาลใจให้พี่น้อง ไปในตัวนำนะครับ รวมถึง เป็นแรงผลักดันของเจ้าของใน อนาคตนะครับ เป็นความภูมิใจณวันนี้นะครับ ที่เฮา นับจาก 1กับวันที่เริ่มปลูกแพงโกล่าแปลงแรกเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ จนมาฮอด ปีนี้ปี 2567 นะครับ ก็ถือว่าก้าวเดินมา 10%จากเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ ส่วนสิไปฮอด เป้าหมายที่วางไว้ ผมกะว่าผมใช้เวลาระยะเวลาอีกประมาณ5 ปีนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนำเด้อครับพี่น้อง ราคางัวตกต่ำช่างหัวมันครับเฮาสู้กับเจ้าของครับ เฮาเอาเจ้าของ สู้เขาไว้นะครับ พี่น้องครับงัวมันสิบ่เป็นราคามันบ่ได้ขึ้นอยู่กับหยังครับพี่น้อง งัวงาม งัวบ่งาม ครับ มันงามนำคนเลี้ยง มันงามนำ เนื้อหนังของมันนะครับ คลิปนี้ อาจจะไม่ได้มีสาระนะครับ ผมสิเก็บไว้เบิ่งเจ้าของ ผม หวังว่าอาจสิเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเล็กๆสำหรับพี่น้องให้ก้าวเดินนะครับ ผมมีแค่ 4 มือนะครับของผม2 มือของเมีย2 มือนะครับ ค่อยๆเฮ็ดแต่ละมือครับมือละเล็กมือละน้อยนะครับ เสพติดความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะครับ เพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สู่เป้าหมาย ที่ยั่งยืนในอนาคตครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์ม ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม